ป๊าดพี่น้อง พ้อแล้วครับ พ้อแล้วบัดนี้ ว่าแต่สิบ่พ้อเห็ดระโงกเหลืองอยู่พี่น้อง พ้อแต่หม่องละดอกสองดอกครับ มาพ้ออยู่นี่หมู่หนึ่งพี่น้อง ฝั่งกกไม้ก็มีเนาะ หกดอกครับ หกดอกนี่ก็ถือว่าหมู่ใหญ่แล้วพี่น้องช่วงนี้
แต่ว่าดอกใหญ่อยู่เนาะ
แต่ว่าดอกงามเนาะ จ้ะ ดอกสมบูรณ์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แล้วก็เอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมจ้ะ ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเบิ่งเห็ดคือเก่าละจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า ว่าสิมีเห็ดหยังให้เก็บแหน่ ไปเลยจ้า
ไปครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันครับ มาพ้อกันกับเช้าวันที่ 11 มิถุนายน ปี พ.ศ. 2565 ครับ พิกัดเฮากับป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลแอ่งข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบล คือเก่าแล้วครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ครับ เช้ามื้อนี้ เห็ดระโงกก็คือสิบ่ปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่าเห็ดระโงกเริ่มห่างแล้วครับ ก็สิเป็นเห็ดเผิ้งรวมนะครับ เห็ดเผิ้งเห็ดดินนะครับ ไปลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องครับ เผิ้งไข่ดอกแรกแหกหมานครับ
เห็นดอกเดียวเนาะ
เผิ้งไข่เผิ้งขาวครับ ไข่เห็ดระโงกขาวครับ เพิ่นเป็นไข่บ่ใหญ่พี่น้อง
นี่จ้ะ
เผิ้งขาลาย เผิ้งมดแอครับ
ดอกเผิ้งจูมอยู่จ้ะ
ระโงกเหลืองครับ อยู่นี่จูมหนึ่งครับ ฝนตกมาใส่เพิ่นเนาะ
จ้ะ
ผึ้งดำครับ
มีแต่จูมกำลังงามเลยจ้ะ ดอกงามแฮงเนาะ ปึดๆ จ้ะ
ผึ้งดำอีกครับ มีแต่จูมกำลังงามเนาะ
จ้ะ มีแต่จูมเลยจ้ะ ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ ดอกยังบ่ทันเฒ่าเลยจ้ะ ดอกงามๆ อีกแล้วจ้ะ
ระโงกขาวครับ ทางเพิ่นเป็นไข่หน่อยพี่น้อง เป็นจูมหน่อยครับ ผึ้งดำอีกครับ บ่ได้เข้ามาเบิ่งเนาะ
จ้ะ
จนดอกบานพี่น้อง บานก็ยังบานแข็งอยู่ครับ
โอ้ย ดอกนี่ ขาใหญ่แฮงจ้ะ
อยู่นี่อีกครับ ผึ้งไข่ผึ้งขาวครับ จูมกำลังงามเนาะ
จ้ะ
ไข่เห็ดระโงกขาวครับ
นี่จ้ะ เห็นดอกเพิ่นแล้วเนาะ
ดอกจูมเพิ่นครับ อันนี้ ในจูมตัวนี้ของไข่เนาะสาวก้อย
จ้า
จูมกำลังงามครับ
แต่เห็ดดอกนี่ เห็ดระโงกขาวขาบ่ค่อยงามเนาะ
ขาอยากเน่าเนาะ
จ้ะ
ระโงกเหลืองบานอีกครับ เมื่อวานก็มาเบิ่งคือบ่เห็นบ่เนาะสาวก้อยเนาะ
ขึ้นช่วงค่ำมาเนาะ
ผึ้งขาลายครับ เพิ่งขาลายอีกครับ
ดอกใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ
ละโงกขาวอีกจุ่มหนึ่งครับ แต่ว่าละโงกขาวก็ออกปลายเนาะ
จ้ะ
เห็นหมองละดอกครับ มื้อนี้ ละโงกเหลืองกำลังเห็นอยู่จักดอกเองเนาะซะก่อย
จ้ะ
น่าจะเบิดแล้วพี่น้อง เห็ดผึ้งดำก็ออกใหม่เรื่อยเนาะ
ผึ้งดำอีก3จุ่มจ้ะ
จะเก็บอยู่เรื่อยครับเห็ดผึ้ง ละโงกขาวอีกครับ ละโงกเหลืองอีก2ดอกครับ
อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ แดงนะแดงช้ำจ้ะ ผึ้งขาลายขาใหญ่ๆเลยจ้ะ
นี่ก็สิเป็นเห็ดร่วมละพี่น้อง เห็ดละโงกคือสีหางเนาะ
จ้ะ
ย่างก็สิย่างส่วนหน่อยละพี่น้อง เบิดไปเลยครับ ละโงกมากอกเทิงโพนเนาะรอบนี้เนาะ
จ้ะ
เพิ่นยับใหญ่ขึ้นเทิงโพนพี่น้อง
ขนาดขึ้นเทิงโพนจ้ะ ดอกหน่อยแฮงเนาะ
โพนเอาเก็บเมื่อวานจูมใหญ่ๆก็เบิดไปเลยครับ ไปเบิ่งก็บ่มีพอดอกเนาะ
จ้ะ ละโงกขาวมื้อนี้มีแต่จุ่มน้อยๆจ้ะ เมื่อวานมีแต่จุ่มใหญ่ๆเนาะ แตกต่างกันแฮงจ้ะ ผึ้งดำอีกจ้ะ ผึ้งขาลายก็มองละดอกสองดอกจ้ะ ห่างแฮงเนาะ
เพิ่งไข่เพิ่งขาวครับ
ทีนี้อีกจ้ะ
เพิ่งกำลังเกิดเนาะ
จ้ะ จ้ะ อีกดอกนึง ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ เพิ่นถืกแดดเนาะ จุ่มกำลังงามเลยจ้ะพี่น้อง
ผึ้งไข่ผึ้งขาวอีกครับ
จูมงามๆ จ้ะ แกงแซ่บคือกันจ้า หลายดอกเติบเนาะ อันเพิ่นถืกแดด หลังเพิ่นจะเป็นจั่งซี้จ้ะ สีด้านเนาะ
ระโงกเหลืองอีกจุ่มหนึ่งครับ ออกในทางคนย่างเลยพี่น้อง อุ้ย ผึ้งดำอีกครับ
จะดอกงามๆ เนาะ ดอกกำลังจูมเลยจ้ะ
แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นเป็นเห็ดดอกน้อยเนาะ
จ้ะ
ดอกบ่ค่อยใหญ่ครับ เกือบเคิ่งตาเฮาเนาะ สาวก้อย
จ้า
ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดผึ้งรวมเนาะ ผึ้งไข่ ผึ้งดำ ผึ้งขาลายครับ เห็ดระโงกก็ได้บ่หลายปานใดเนาะ
จ้ะ
ป๊าดพี่น้อง พ้อแล้วครับ พ้อแล้วบัดนี้ ว่าแต่สิบ่พ้อเห็ดระโงกเหลืองอยู่พี่น้อง พ้อแต่หม่องละดอกสองดอกครับ มาพ้ออยู่นี่หมู่หนึ่งพี่น้อง
หนึ่ง สอง สาม สี่
ฝั่งกกไม้ก็มีเนาะ
หกดอกเนาะ
หกดอกครับ หกดอกนี่ก็ถือว่าหมู่ใหญ่แล้วพี่น้องช่วงนี้
แต่ว่าดอกใหญ่อยู่เนาะ
แต่ว่าดอกงามเนาะ
จ้ะ
ดอกสมบูรณ์ครับ แต่ว่าดอกงามเนาะ
มีแต่จูมใหญ่ๆ อยู่จ้ะ
บ่มีจูมน้อยปานใดครับ
ถ้าหมู่ใดออกหลายๆ จูมบ่ใหญ่เนาะ
อันนี้ยังจูมอยู่ในมาตรฐานอยู่เนาะ
จ้ะ
เห็ดระโงกเหลืองก็สิจูมส่ำนี้แหละครับ
จูมก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ
แต่ว่าหม่องเฮาเก็บติเนาะ จูมส่ำปมมือ ส่ำนิ้วมือนี่ครับ รุ่นนี้ยังงามอยู่พี่น้อง ว่าแม่นสิบ่พ้อเห็ดระโงกเหลืองอยู่ครับ พ้ออยู่พี่น้อง หากพ้อหม่องละดอกเนาะ บ่พ้อเป็นหมู่ครับ ลงมานี่พ้อเป็นหมู่ครับ หกดอกพี่น้อง หกดอกก็ถือว่าเป็นหมู่ใหญ่อยู่ดอกพี่น้องช่วงนี้
เห็ดระโงกออกเป็นหมู่บ่ค่อยใหญ่เนาะ รอบนี้
หมู่เพิ่นบ่ใหญ่ปานใดเนาะ รอบก่อนเฮามาเก็บก็ประมาณนี้แหละเนาะสาวก้อย ที่ว่าเพิ่นบานครับ รอบก่อน
จ้ะ รอบนี้มาทันอยู่จ้ะ
ดอกหนึ่งเห็นแต่เหลืองๆ ครับ
ดอกนี้ละใหญ่กว่าหมู่บ่าวนัด
ดอกหัวหน้าหมู่บ่เนาะ
จูมนี่ใหญ่กว่าหมู่เลยจ้ะ
จูมสมบูรณ์ จูมงามครับ ยังหมานเห็ดระโงกคือเก่าเนาะสาวก้อยมื้อนี้
จ้า
แต่ก็สิได้น้อยกว่าวานอยู่ดอกพี่น้อง แต่ก็ยังได้อยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง
มีสีสัน
มีสีสันขึ้นมาเนาะ มีเหลืองมีขาวครับบัดนี้ เห็ดเผิ้งดำครับ
โอ้ย ดอกใหญ่เนาะ
เผิ้งดำอีกดอกหนึ่งครับ หม่องเพิ่นเคยออกหลายๆ ก็บ่ออกเนาะ
จ้ะ
ออกอยู่ครับ ออกดอกหนึ่งสองดอก เผิ้งไข่เผิ้งขาวครับ
จูมหนึ่งจ้ะ
จูมเพิ่นงามๆ ครับ
จูมนี่งามแฮงจ้ะ
แต่ว่าเพิ่นเป็นดอกบ่ใหญ่เนาะ อยู่นี่เนาะ
จ้ะ ดอกน้อยๆ จ้ะ
เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
นี่จ้า มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้หลากหลายเห็ดอยู่จ้า ก็ได้เห็ดระโงกเหลืองทั้งเห็ดระโงกขาวละจ้ะ แต่ก็อย่างละนิดละหน่อยเนาะ ก็มีเห็ดผึ้งรวมจ้ะ เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งไข่จ้ะ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ เพราะว่าเห็ดก็ออกบ่หลายจ้ะ ออกห่าง เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะ พิกัดมื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้ะ คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 11 มิถุนายน ปี พ.ศ. 65 มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง ว่าแต่สิบ่พ้อเห็ดระโงกอยู่ครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็บ่มีหม่องคิดต่อเลยเนาะสาวก้อย
จ้า
ปกไข่ปกหยังไว้ก็บ่มีครับ ก็ยังถือว่าหมานอยู่พี่น้อง ยังมาพ้อเห็ดระโงกอยู่ครับมื้อนี้ คันบ่ได้เห็ดระโงกก็คือสิเป็นเห็ดเผิ้งรวมเนาะสาวก้อย มื้อนี้เผิ้งรวมก็มีบ่ค่อยหลายดอกครับ มีห่างๆ หม่องละดอกสองดอกครับ เห็ดระโงกก็ออกหมู่ละสองสามดอกเนาะ ก็ได้หมู่หนึ่งครับ หลายดอกอยู่ครับ หกดอกบ่สาวก้อย หกดอกครับ ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปจั่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวก้อยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆ ไปครับ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวก้อยขอตัวลากลับบ้านครับ สวัสดีครับ เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวนัดสิพาพี่น้องมาเบิ่งตู้เห็ดบ่าวนัดครับ ว่ายังมีเห็ดหยังแหน่ครับ เผื่อพี่น้องอยากได้เห็ดหยังครับ อันนี้ก็สิเป็นถุงเคิ่งโลครับ มีเห็ดเผิ้งรวม มีเห็ดบดดิน เห็ดแดงกอครับ อันนี้เป็นเห็ดไข่โพนครับ ก็สิมีเห็ดดินรวมพี่น้อง เห็ดระโงกก็มีครับ เห็ดเผิ้งรวมแบบเป็นโลก็มีพี่น้อง แล้วก็แดงคามครับ แดงคาม 2 กิโล เห็ดองค์นกก็มีพี่น้อง เห็ดบดดิน เห็ดเผิ้งตับเต่าก็มีครับ แล้วก็เห็ดเผิ้งนกยูงพี่น้อง เผิ้งขาลายก็มีครับ พี่น้องท่านใดอยากได้เห็ดชนิดใดก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ บ่าวนัดสิถิ่มการติดต่อ ช่องทางการติดต่อไว้อยู่ใต้คลิปพี่น้อง เป็นเบอร์เป็นไลน์อยู่ใต้คลิปครับ เพื่อพี่น้องสนใจอยากได้เห็ดหยังครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ สั่งกันเข้ามาได้ครับพี่น้อง เห็ดยังเหลืออยู่ครับ อันนี้เป็นถุงเคิ่งโลพี่น้อง อันนี้เป็นถุงโลหนึ่งครับ เป็นเห็ดเผิ้งรวม เห็ดแดงคาม เห็ดองค์นก เห็ดบดดินก็มีพี่น้อง เห็ดระโงก เผิ้งขาลาย เผิ้ง แล้วก็เห็ดตับเต่าครับ อันนี้เป็นถุงเคิ่งโลพี่น้อง